ปวดหัวไปหมดเลยโชคดีนะเนี่ยที่รอดมาได้ เดี๋ยวนะนั่นจีแมนนี่หว่าแย่แล้วไงเราไม่ได้เตรียมแผนรับมือจีแมนไว้เลย เพื่อนหนีไป เมื่อกี้นายได้ยินเสียงเหมือนฉันหรือเปล่าแย่แล้วไงมันยังอยู่แถวนี้ต้องรีบไปบอกหน่วยอื่นๆก่อนที่หน่วยอื่นจะถูก
สกายกมัมจะบอกใครหาเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
โอ้ยพูดมากน่ารำคาญ ตัวแม่เขาจะเดินพวกแกก็พลาดอยู่นั่นแหละ
ยังมีตรงนี้อีกสินะ
โอ้ยไม่จบไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้นได้มาเลย พวกนี้ก็ตายโง่เกินไม่สนุกเลย โอ้ย หมดหรือยังไอ้พวกพูดมากเนี่ย โอ้ยไม่จบไม่จบว้ายตายแล้วผู้ชายดูอยู่ขอโทษนะคะคุณเตอร์เดี๋ยวเราพาเธอไปอยู่ที่ปลอดภัยเองนะ
ขอบคุณนะที่มาช่วยผม
ไม่เป็นไรค่ะบ๊ายบายครับ
ที่นี่มันฐานทัพของไททัน Cameraman นี่นะ
ไม่ต้องห่วงนะฉันช่วยนายเอง
ครับทุกคนผมชื่อเต้เต้นะครับ ผมขอขอบคุณผู้ติดตาม 10,000 คนด้วยนะครับ แล้วก็ผมกำลังทำคลิป Q&A อยู่ ถ้าใครต้องการจะถามอะไรผมก็ถามที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในโพสต์ก็ได้เช่นกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคคงถึงเวลาแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายย่า